ร้านแซ่บเจ้าเก่าพี่น้องขายเห็ดขายหน่อไม้แล้วก็เห็ดตาโลพี่น้องร้านนี้ครับ ใหม่สดทุกวันครับร้านนี้ครับพี่น้อง
โอ้มาเลยครับมาเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาพ่อเฮตาโลมันนี่มาพ่อ
พ่อค้า พ่อค้าครับเห็ดตาโลนี่พี่อยากกินครับสินะ
เป้าเอาไปก้อยไปก้อยเออก้อยดิบก้อยดิบ
ไอ้ก้อยก้อยดิบดีวะ ปลามันบ่เบื่อตี
ลวกก็ได้บ่ลวกก็ได้เซฟ้
โอ แซ่บบ่ครับมันนี่
อ่าเซฟโอ้ย
ผมได้ข่าวว่ามันมันเป็นยาเย็นที่นี่เนาะโอ้ครับ
เม่นครับ เขาเอาเมื่อนี่ก็ถ้าบ่เฮาบ่ก้อยก็คือเฮ็ดเจียวปลาทูเทราดลงเลยสดกินเลยครับ
อ๋อครับกินกินดิบได้เลยเนาะไอ้เนาะ
ง่ายๆอ่าแม่นง่ายๆเรื่องเขาสิลวกก็ได้บ่ลวกก็ได้อืมแล้วแต่มัก
ครับผม เห็ดตาโลพี่น้อง
แม่น
ของแซ่บของแปลกอาหารพื้นบ้านของชาวจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง
แม่นอยากให้คักอยากให้คัก เอาผักบัวหอมๆลงมักนาวบีบลงครับพริกผงเออคือสว่าเลย
โอ้เฮ็ดคือซัวเนาะ โอ้ครับผมครับ
ใส่มักนาวไอ้ออกสีส้มๆหน่อยโอ้ยจังซี่เลยครับ
เอ้ย
เอ้ยแซ่บได้
เป็นตาแซ่บแท้บัดนี้พี่น้อง
แม่น <laughs> ว้ายสุดยอดครับ
ผมเคยกินครับคิดอันนี้นะ กินแต่ กินแต่ทางไทยผู้พากินนะครับแถวบ้านคำเพิ่มนะ
แม่นครับแม่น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 
โอ้ครับพี่น้องเฮ็ดสดๆเลย
หรือว่า ลวกๆแล้วก็เอากะทิ เอากะทิลง
แซ่บที่ได้บ่เป็นของหวานนี่วะ
แม่นได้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 
มันสิมันๆเนาะ
เออมันจะออกมันมันเอากะทิลงเอาน้ำเชื่อมลงเป็นของหวานเลย
ครับผม ครับ
คุณได้หลายอย่างครับได้หลายอย่างเซฟเด้อเซฟเด้อเซฟเด้อ
พี่น้องเอง ครับผมนี่คืออาหาร ในช่วงหน้าฝนครับพี่น้องเฮ็ดตาโลครับ
แม่น อืม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
แล้วก็มีพวกหน่อไม้ไล่อยู่ตรงห้าสิบบาทพี่น้องครับเอาครับซื้อซอยจานหนึ่งครับพ่อค้าเอาห้าสิบบาทครับ
โอเคครับขอบคุณครับ แม่น
ซื้อหน่อไม้ไล่พี่น้อง เห็ดปวกกันยังมีอยู่เนาะครับเนาะเห็ดปวกเนาะ
มีนี้ครับ มืดมือแห้งที่หลายครับ
โอ
มันจะออก้ไปเรื่อยๆ
ครับ
เจาะเฮ็ดพวกจะออกไปเรื่อยๆ
ครับผม นะครับบรรยากาศยามแลงพี่น้องครับร้านขายอาหารป่าธรรมชาติ้
แม่น โอ ย
ที่ตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครพี่น้อง
มาเลยเด้อมาเลยเด้อ
เพื่อนว่าครับเห็ดตาโลนี่ของดีของเด็ดพี่น้องครับเลือดแปลงเพิ่นขายชุดละเศร้าห้าบาทพี่น้อง
มา
นี่ครับเลือดแปลงครับอาหารแซ่บแม่ค้าครับเอากล่องหนึ่งครับ ซิมเลือดแปลงที่สกลนครพี่น้องครับอันนี้มันเลือดแปลงหมูนะครับเนาะ
เลือดแปลงหมูค่ะ
ครับเศร้าห้าบาทต่อจานหนึ่งครับพี่น้องเครื่องในมันซุปแล้วเนาะครับเนาะ
แปลงหมูนะคะ ซุปแล้วครับซุปหมดเลย
ครับ เศร้าห้าบาทเนาะครับเนาะ
มะนาวครับ บีบมะนาวแซ่บเลย
ครับสกลนครพี่น้องครับเลือดแปลงหมูครับพี่น้องนี่ครับ
หากินยากครับ
โอ้
ขอบคุณค่ะ โอ้
แซ่บเด็ดครับพี่น้องสุดยอด อืม ตัวนี้แม่ละงามครับสุดยอดอาหารแซ่บอีหลีพี่น้องร้านนี้นะ โอ้เด็ดหลายพี่น้องเลยนี่ครับ เลยครับพี่น้อง
เราก็โอ้ยของบ้านเฮาตอนนั้นเออที่ว่าไปสอน
เด็ดเด็ดทั้งนั้นเลยครับทั้งตอกหัวเสือเห็ดไข่ครับพี่น้องนะครับ
คือจัดงานคือเจ้าของ บ่ได้จัดแม่
ของป่าแซ่บพี่น้องนี่หอยขมก็มีครับ
คันคันไทยแล้วก็จัดอยู่ที่ห้าง
ไปก้อยกินแซ่บหรือเอาไปเสิร์ฟลาบเผากินคักพี่น้องหอยนะ ทั้งลูกฮวกทั้งเห็ดปวกครับพี่น้องลูกฮวกจานละห้าสิบเห็ดปวกจานละร้อยครับพี่น้องสดๆเลยครับ เพิ่นล้างสะอาดนะพี่น้องเห็ดปวกนะครับ เอาเมื่อนี้บ่ได้ซ่อมตีนครับแกงกินได้เลยครับพี่น้องครับขนาดเลย
ได้ยังคะเลือกเลยค่ะอันนั้นหัวจะบาท
หนึ่งร้อยบาทต่อชุดหนึ่งครับเห็ดปวกครับพี่น้องคักหลายพี่น้องเอย
ยี่สิบค่ะ
สุดยอดอาหารตามฤดูกาลครับ
ต้มสามหัวห้าสิบค่ะ รวมผักอย่างอื่นได้
สวยงามครับอลังการแห่งพี่น้องเห็ดปวกครับ ลูกฮวกห้าสิบบาทครับพี่น้อง เด็ดๆเลยครับ เมนูแซ่บทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง ผักสดครับผมมะถั่วพูพี่น้องมะเขือครับแนวกินกับก้อยกับป่นพี่น้อง
ไข่ทำละ
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ศูนย์รวมอาหารธรรมชาติตามฤดูกาลโดยเฉพาะเมนูต่อหัวเสือนี่พี่น้องผมมักหลายพี่น้องไปคั่วกินใส่ไข่นะแซ่บพี่น้อง เมนูนี้ครับ โอ้เด็ดๆเลยครับพี่น้อง ใครที่กำลังตามหาเมนูต่อหัวเสือต่อขุมมาแล้วครับที่ตลาดแลงบายพาสจังหวัดสกลนครครับพี่น้องคักขนาดเลยพี่น้อง ดินเดียวๆอยู่ครับ งามหลายทางนี้ครับพี่น้องนี่ โอ้ยหลายมันไงคักขนาดพี่น้อง ทางเมงแคงต่อหัวเสือพี่น้องร้านนี้ครับ สุดยอดบรรยากาศพี่น้องที่นี่ครับ เมงแคงข้าวสารเมงแคงคอเมงแคงหอม หอยปังครับพี่น้องมีแต่น้ำแซ่บๆเลยครับร้านนี้ครับพี่น้อง ต่อขุมคนขายโลละพันสองส่วนต่อหัวเสือคนขายโลละแปดร้อยบาทพี่น้องร้านนี้ครับพี่น้องอยู่กลางตลาดเลยพี่น้องบนนี้นะ ผักอีตูเครื่องแกงเฮ็ดพวกครับพี่น้องชุดละหนึ่งร้อยบาทครับ งานลายพี่น้องอาหารการกินวันนี้ครับ ถุงละสองร้อยบาทครับตัวใหญ่เลยพี่น้องต้มเป็ดสดน้ำต้มแซ่บๆเลยพี่น้องมา เอียนใหญ่ครับ ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอียนนะ หน่อไม้ไล่ต้มเฮ็ดพวก โตเหนียวลูกครบน้อยพี่น้องร้านนี้ครับ หอยจู้พี่น้องหอยขมมานะ เต็มกระมังเลยครับ <laughs> กุ้ง หน่อไม้ห้าสิบบาทต่อกองเลยครับพี่น้อง นี่คือสุดยอดบรรยากาศยามเย็นผมไม่กอพอทัวร์พามาเที่ยวตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับสุดยอดของแซ่บพี่น้องทั้งหน่อไม้ไล่เฮ็ดตาโล่พี่น้องอ่าหน่อไม้เต็มกระตาเลยครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงฤดูการกินหน่อไม้ครับทั้งหน่อไม้บุงหวานหน่อไม้ไล่หน่อไม้สังไฟหน่อไม้เฮี้ยครับพี่น้องหลายขนาดได้ช่วงนี้นะ ตาโล่พี่น้องครับ